มาวันนี้วันนี้มาต่อ อี พี ห้ากันนะครับทุกคนมาผมจะใช้เป็นทีมตำรวจนะครั้งนี้ อ๋อแล้วก็มาเริ่มเลย ช้าอืมโอเค เออ Dark Skeleton ไปจัดการมัน อย่าให้รอดแล้วก็จบฐานให้ได้นะเออ เออดูหมายว่าจะมีตัววิ่งมาเกมสกัดหน่อยอย่าให้มันมาถึงขี้เกียจซ่อมดาว เออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อย่างนี้ เออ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 แตก อ๋อดูหมายว่าผมต้องเปลี่ยนเซตไอเทมก่อนนะฮะ อ่าโอเคได้มาเป็นบอส อ่าประมาณนี้เลยโอ้พายุสายจัดดี มามามา บอกเลยว่าแค่นี้เอาผมไม่ลงหรอก มาเลยมาเลย อืม คือผมหมดมุกเล่นแล้วอ่ะ ก็เลยอาจจะเงียบๆหน่อย ยิงมันไปเก็บให้เรียบอย่าให้ ต้องไปถึงรถเกียบสมดาวเข้าใจบ่โอเค ออกมาอีกตัว เออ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 ติดพิษด้วยไม่เป็นไรยืดอึดถึกนาน ฮ่าชาร์เจอร์ซอมบี้แล้วไม่เป็นไรส่งเอเจนต์ไปยิงเก็บงานก็ได้ ยิงมัน อย่าให้มันรู้ตัวโอ้ชิบหายรู้ตัว ไม่เป็นไรไหวชิว นี่ ถึงต่อให้โดนสองตัวก็ไม่ตายหรอกผมใส่ลัคกี้ไกให้กับเอเจนต์ไว้ เดี๋ยวก็น่าจะชนะแล้วแหละไป เอ้าตัวใหม่คาเฟ่ ช่างมันปล่อยไว้ก่อนตอนนี้โฟกัสกับการชนะ โย โยโยโย ดูซิซอมบี้ด่านนี้มันจะมีอะไรบ้างโอเค Armored Dark Skeleton มาแล้วเอเจนต์เก็บมัน อย่าให้มันถึงรถ เหตุผลเดิมๆขี้เกียจซ่อมดาวอ่าน เข้าใจไหม เอแค่นั้นนะเอาผมไม่ลงหรอกอืมรันเนอร์วิ่งมาเอาไงเอาไง เกณฑ์มาอีกมาเสริมทัพเอาไงแล้วก็ระเบิด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแบบนี้ไม่ได้นะไม่ได้นะแบบนี้อ่ะต้องรีบเลย ไม่ได้ไม่ได้ขี้เกียจซ่อมดาวโอเคซี่มาเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบได้ซ่อมดาวแล้วเอา ตีเลยเอออะไรเงี้ย ตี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 โอเคชนะไปสำหรับครั้งนี้ Heat Wave อย่างนั้นเหรอ อืม เก็บนอนแป๊บ อ่า ก็ต้องเปลี่ยนตัวนะ อืม เปลี่ยนแป๊บ เอาเป็น อ่า Redneck Team Power แล้วกัน เปลี่ยน skin ให้ Redneck แป๊บ อืม เปลี่ยนเลย เป็น default เริ่มต้น Farmer ไหนวะ มันก็อยู่แรกๆแหละ หาไม่เจอได้ไงไม่รู้ เออ ไป น่าจะมีแค่นี้แหละอาจใส่เกณฑ์ด้วย อย่างน้อยเกณฑ์มันก็ศูนย์วินะ โอ้ ดูหน่อย อืม โอเค Dark Skeleton มาแล้ว ไปไป อืม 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 เออ Puffer วิ่งมา เออ เหมือนเป็นการ buff เลยนะเนี่ย นี่ไง drop ซะแล้ว โอ้ นี่ไง Puffer ฆ่าไปสองตัว อะไรวะ อ่า Heat Wave ต่ออีกแล้ว โอ้ ไม่ได้ ไม่ได้ แบบนี้ไม่ได้ แบบนี้แย่จัดเลย แย่จัดเลยแบบนี้ ไม่ได้ ไม่ได้ ต้องปล่อยเลนนิกมา สังหารมัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ย เกือบแล้วไง เกือบแล้วไง เกือบได้ซ่อมดาวแล้วไงท่านชม โอเค ชนะได้ไม่ยากหรอก <laughs> ดูเหมือนว่าน้ำมันจะหมดแล้วแฮะ เดี๋ยวผมกลับมาหลังจากรี โอเค ผมกลับมาละ เออ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนทีมสักครู่ โอเค ได้เป็นทีมนี้นะครับ มีที่ชาลี โอเค เคลียร์ตัวไหนอีกอะแล้วก็ต้องกินเคลียร์ตรงนี้แหละนะ เออ ไป ลุย โอเค โอ้ Necromancer summon มา ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมรอ Spec Ops รี cooldown ก่อน ต้องเข้าใจแหละ มันโหลดช้าเพราะว่าผมใส่ในที่คอยมัน โอเค โดดลงมาเลย โดดตรงนี้แหละ ไหวไหวโอ้ Puffer มาอีกแล้ว โอ้วิ่งผ่านแบบนี้เอาแค่รอจากการ เออ สวยสวยสวย เออ ไม่ ดีจริง นี่อุตส่าห์ยังใส่ไม่ครบเซตเลย อืม <laughs> นี่ขนาดยังใส่ไม่ครบเซตยังขนาดนี้เนี่ย ไอเทมยังไม่สวยด้วยนะ ประเด็นนะ โอ้ย undead เลย เดี๋ยวดูก่อนตัววิ่งด่านนี้เป็นตัวอะไร ดูแบบ โอ้ย Medic เองจะเล่น combo ตายยากใช่ไหมเนี่ย เอ้ย เจริญเจริญ แต่ไม่เป็นไร ทีมผมเอาอยู่ โอเค Space Off โอเค หย่อนตรงนี้ เคปรีน่าต่อเลย ยิงมัน เออ โอเค ได้ได้ได้อยู่ เออเดี๋ยวรอน้ำรีสักครู่แล้วก็เรียกเกณฑ์ออกมา ไปในน้ำด้วยโอเคเรียกมาทั้งสองตัวเลย อืมวางป้อมปืนยิงกดไปเลยนี่ เหลาเหลาเหลา โอ้หวานเจี๊ยบ อายมานั่งกดเปิดแมปอีกแล้ว อะไรวะ โอเค ก็จะประมาณนี้แล้วกันโอเคต่อเลยไปลุย โอ้ซอมบี้โอ้พาราเดมิก อืมเดี๋ยวรอซอมบี้ตัวอื่นดูซิว่าเป็นตัวอะไร อ๋อตัวนี้เกาะหนาการประชิดด้วยแต่ไม่เป็นไรผมมี tactical กับ sniper โพลิน่าอย่าไปกลัว โอเคหย่อน Spec Ops ลงตรงนี้ โพลีน่า เดี๋ยวดูก่อนโอเคลงมา ยิงเลยเออแปลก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 โอเคสวยสวยสวย ยิงไปเรื่อยๆแหละเราชนะละ โอ้วิชวิชไม่ได้การละแทงเออ อืมอืมวางป้อมปืนด้วยเออเพื่อความรวดเร็วโอเคเกมต่อเลย อืม ของแท้ของแท้ของแท้แท้วะ ของแท้แท้วะ โอเคชนะละ เออ โอ้โหเปิดแมปอีกแล้วเดี๋ยวลองกดกดดูก่อนแล้วกัน โอเคโอเค โอเคโอเคด่านสุดท้ายสำหรับ อี พี นี้ละ ไปลุย โอ้เอฟตัวพวกนี้อย่าไปกลัวเดี๋ยวดูตัววิ่งกัน เอ่อ runner มาแล้วไปเกณฑ์สกัดกัน ถึงเองจะไม่ใช่ลูกรักกู แต่ก็ให้รู้ไว้ว่ามึงคือสุดยอดตัวแทงสำหรับ Policeman Team Power แล้วก็ Military Team Power จำไว้ ได้จงภูมิใจซะ โอเค ก็ต้องยอมรับแล้วว่าเกมรับ damage ได้หลายครั้งและเยอะมากนะใน skirmish อะ แล้วก็เป็นตัวเออสำคัญด้วยนะประเด็น โอเคชนะแล้ว อ่าก็จะมีประมาณ เท่านี้นะครับสำหรับ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกัน อี พี หน้า